คือเครื่องปรุงของหมี่กะทิเนาะจ้า ตอนนี้เราเหลือตั้งแต่ถั่วป่นกับเจียวกระเทียมที่จะเอามาคลุกกับเส้นเนาะจ้า อันนี้คือเครื่องปรุงที่เราจะเฮ็ดหมี่กะทิเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาชิมนำกันเนาะจ้า เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องปรุงเตรียมหยังให้เรียบร้อยแล้วเรามาเบิ่งตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า นี้เราก็เจียวกระเทียมเนาะจ้า เพื่อเอาไปคลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราลวกไว้เนาะจ้า เอาทั้งน้ำทั้งเนื้อมันเลยเนาะจ้า คลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้า ที่เราลวกไว้เนาะจ้า เพื่อบ่ให้เส้นมันติดกันเนาะจ้า เราก็ผสมเนาะจ้า นี่เราจับกล้องข้างหนึ่งเนาะจ้า ผสมให้น้ำมันกระเทียมกับเส้นเข้ากันเนาะจ้า จะได้บ่ติดกันเนาะจ้า เราก็ใส่กะทิลงไปให้มันแตกมันแล้วเนาะจ้า แล้วเราก็มาใส่พริกแกงเนาะจ้า เราก็บ่ได้ตวงว่าปริมาณเท่าใดเนาะจ้า แต่ว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะจ้า เราก็เฮ็ดไปชิมไปเนาะจ้า เอารสชาติที่มันถูกปากเราเนาะจ้า ใส่กะทิแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเนาะจ้า ใส่หมูบดลงไปเนาะจ้า ใส่กะทิเคี่ยวเคี่ยวให้แตกมันสักหน่อยเนาะจ้า ใส่พริกแกง แล้วเราก็มาใส่หมูบดลงไปเนาะจ้า แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปอีกเนาะจ้า ปรุงได้แล้วเนาะจ้า ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้า ก็จะมีเกลือ มีรสดี แล้วก็มีเต้าเจี้ยวเนาะจ้า แล้วจะมีน้ำมะขามเปียก เราปรุงไปชิมไปเนาะจ้า เพราะว่าจะได้รู้ว่ารสชาติจะเป็นแบบใดเนาะจ้า แล้วก็จะมาใส่น้ำมะขามเปียกเนาะจ้า ถั่วป่นเนาะจ้า เราก็จะปิดเปลือกมันไปนิดหน่อยเนาะจ้า เราก็ต้มจนรอจนกว่าถั่วป่นเราจะสุกเนาะจ้า เมื่อทุกอย่างเราสุกแล้วเราจะมาใส่ไข่เนาะจ้า ใส่ไข่เราต้องใช้กระชอนกรองเพื่อให้มันฟูเนาะจ้า เราจับกล้องมือเดียวก็ท่ามาเบิ่งตอนที่มันเสร็จเนาะจ้า ได้น้ำยาหมี่กะทิแบบข้นข้นเนาะจ้า เราก็ไปราดกับเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราคลุกน้ำมันเจียวกระเทียมไว้เนาะจ้า แซ่บแซ่บนำกันเนาะจ้ามื้อนี้ น้ำยาหมี่กะทิกับเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราลวกแล้วก็คลุกน้ำมันเจียวกระเทียมเรียบร้อยเนาะจ้า อันนี้เราก็จะเอาน้ำมันมาราดเนาะจ้า อันนี้จะเป็นสูตรของทางภาคอีสานเนาะจ้า บ่รู้ว่าภาคอื่นจะมีหมี่กะทิบ่เนาะจ้า น้ำแบบข้นข้นเนาะจ้า